ชวแฮป บอกเลยวันนี้เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี จ๋า นางฟ้าเข้าบ้านแบบ หนึ่งในพันอีกแล้วนะครับน้องเอ็กซ์จำสิบตาตัวเราได้ไหม
ครับผม
สีแดงที่บอกมือเดียวป้ายแดง
ถูกต้อง
นะครับแสนโล คันนี้หนึ่งในพันเหมือนกันนะครับก่อนรับชมคลิปเราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพีหรือตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองมาเจอก็ได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาอวด เอฟ ซี จ๊ะ
Nissan Cefiro A สามสอง ปี สองพันครับพี่ อันนี้ต้องบอกว่าหนึ่งในพันจริงๆนะพี่สวยมาก
บอกเลยว่าสุดยอดของสุดยอดเพื่อนๆนะ
ๆว้าว
นะครับ คร่าวๆนะครับ Nissan Cefiro นะครับ เอ สามสอง นะเพื่อนๆ ปี สองพัน Minor Change นะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยครบรอบร้อยปีมั้ง
ครับผม
นะครับมีแค่ไม่กี่คัน กระจังหน้าเนี่ยครับเป็น Minor Change นะครับแล้วก็กันชนเนี่ยยืดแล้วนะครับถ้าเป็นตัวปี เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เนี่ยรู้สึกว่ากันชนจะเป็นตัวสั้นนะครับทะเบียนเดิมด้วยมือเดียวป้ายแดงนะครับซื้อมาเงินสดเลย ล้อเดิม สวยมากๆคันนี้บอกเลยว่าซื้อเก็บซื้อใช้เพื่อนๆ หาไม่ได้อีกแล้ว นี่ยังไม่เห็นภายในนะ ภายในนี่สวยมากเลยนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับแผ่นเพจเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะเพื่อนๆนะ นะครับไฟสองป้ายทะเบียนก็ยังใช้ได้นะครับทะเบียนเดิมด้วยนะครับนี่ครับเพจรู้สึกยังไม่แกะเลยมั้งสีนี่น่าจะเดิมเลยนะฮะ นะครับ อาจจะมีทำสีบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ได้สาดอะไรมาทั้งคันนะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ หนึ่งในพันนะฮะแล้วแถม Amazing ก็คือ เสาอากาศ ก็ยังใช้ได้นะครับเพื่อนๆ หายากครับ คุณลุงคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณปานะครับ
ปะ
คุณคุณปาไม่เกี่ยว
ครับผม
นะครับคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะก่อนสงกรานต์นะเพื่อนๆนะ อือหือดูดิฮะ
เป็นสงกรานต์นี้หล่อจัดนะ
คือคันนี้ต้องซื้อไว้เก็บไว้ใช้แล้วครับ นะครับนั่งทานกาแฟกับเพื่อนๆแล้วคุยกันนะอือ
ครับผม วันวานยังหวานอยู่ไอ้พี่
จะสวยไปไหนขอดูภายในเลยดีกว่า สุดยอด นะครับภายในบอกเลยว่าไม่น้อยหน้าเลยนะ แทนแทนแทนจับมือนะฮะ
สายเอฟเฟกต์ครับผม
เดี๋ยวนี้เริ่มได้แล้วเดี๋ยวนี้โลเริ่มได้แล้ว แผงประตูนี่สวยมากนะฮะไฟสองทางก็ยังใช้ได้นะครับ สวิตช์กระจกเนี่ยบอกเลยว่าสะอาดมากนะครับแทบจะไม่มีรอยเล็บเลยนะ ใส่ถุงมือครับขับรถแน่นอนไม่มีรอยเล็บเลยเป็นไปได้ไงที่เปิดประตูเอออะไรเออเนี่ย เดิมมันมี tweeter นะฮะ อีกคู่หนึ่งนะครับ เบาะภายในนี่คือเบาะเดิมนะ
ครับผม
เบาะหนังเนี่ยยังสวยเลยนะไม่มีพ่นอะไรนะคันนี้นะ
ใช่
พวงมาลัยเป็น เอ บี เอส นะครับแล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้าขอฟังเสียงเครื่องยนต์นะ รถบอกเลยว่าสตาร์ทเงียบมาก อย่างกับไฮบริดเพื่อนๆขอนั่งสักนิดหนึ่ง นี่บอกเลยว่าไมล์แสนโลด้วยนะครับเห็นไหม ขอแสงไฟสักนิดหนึ่งครับน้องโดโด นี่ครับเพื่อนๆ หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นโล แม่เจ้าโว้ย นี่ไมล์แท้ศูนย์ด้วยนะ
ครับพี่
นะครับซื้อจากเจ้าของโดยตรงเลยนะฮะ แล้วก็ฟอนต์กลางแอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับ
สวยจริง
สวยมากไฟส่องแผนที่ก็ยังใช้งานได้อยู่ไปฝั่งนู้นกันออกไปดูฝั่งนู้นนะฮะดูท้ายซะก่อนเพื่อนๆ หลงไหล ในบั้นท้ายของเธอเสียเหลือเกินนะดูดูสิฮะ เพื่อนๆนะฮะอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมเลยนะว่า over acting หรือเปล่าบางทีคนชอบรถอะเนาะ
ครับผม
เจออะไรที่มันสวยๆดีๆเดิมๆแล้วแบบ มันมันหมั่นเคี้ยวครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ คิ้วเนี่ยฮะดูดิครับ หูเดิมอ่ะจริงๆ Amazing Thailand นะครับแผงประตูก็สวยสะอาดนะครับ เนี่ยครับลายมงลายไม้เนี่ยเหมือนเดิมเลยนะฮะนี่ฮะฟิล์มเห็นไหมฟิล์มญี่ปุ่นด้วยนะเพื่อนๆ ทุกบานเลยนะครับยังใหม่อยู่เลยคอนโซลสวยนะครับ เอ บี เอส แล้วก็เป็น Airbag ด้วยนะครับ สวยไหมสวยเนาะ
สวยจริงครับผม
ดูฟอนต์กลางนะ
ครับผม
แอร์ดิจิตอลนะครับลายไม้
ใช่
นะครับแล้วก็ที่เก็บของนะครับก็สามารถยกได้อันนี้หนึ่งชั้นนะครับ
ต้อง
แล้วก็นี่นะครับอ่าเป็นสองชั้นนะฮะ
ชั้นสองใช่
ถ้าสามชั้นเป็นอะไรฮะ
เป็นขนมครับผม
ไม่ใช่ครับเป็นหมูกรอบฮะแอะแฮะ ขอดูสองแถวหน่อยน้องโดโด สวยงามนะครับพระรามแปดนะครับพระรามเก้าไม่ต้องไปเลยนะตอนนี้เย็นแล้วรถติดนะเนี่ยครับ เบาะหลังก็สวยงามนะ นะครับเบาะหนังเดิมเลยเพื่อนๆ ดูฉากนี้ดีกว่าจะเห็นชัดๆเนอะมืดละ นะฮะ
นี่ไงพี่ผมเปิดไฟให้ดีกว่า
ไฟ ส่องเก๋งด้านหลังนะครับซ้ายขวาก็ยังใช้งานได้สวยงามนะ
ใช่
แผงลำโพงหลังก็ยังสวยเลยหุยเดิมจริงๆ นะฮะขอดูท้ายหน่อย หูดูความเดิมบางสิ ตายแล้วดูเสียงกรประตู
ผม
อะไรจะเดิมขนาดนี้ เคนวูดของที่ใส่แผ่นซีดีตั้งแต่
ใส่ครับใส่แผ่น
รุ่นรุ่นเราเลยนะสิบแผ่น อย่างเท่อะนะครับขอดูยางอะไหล่หน่อยดีกว่า
เอช
สะอาดจริงๆนะเนี่ย โอ้โหนี่เดิมมากเลยอะล้ออะไหล่ยังเงาวิ่งเลยเพื่อนๆไม่เคยได้ใช้ส่วนใหญ่รถจอดมากกว่านะฮะแสนโลพุ่งตรงเนี่ยฮะ
ไม่เคยแตะพื้นเลยพี่ ครับพี่
ท้ายเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะ นี่สตาร์ทอยู่ใช่ไหม
สตาร์ทดีกว่าพี่
หนึ่งในพันเพื่อนๆจ๋าอ่ะโอเคบ้านเรือนไทยเรียบร้อย
ไม่เยอะพี่
ว่าไงจ๊ะ
ถือมานานนะผม
สะกิดอีกแล้วอ่ะขอดูนิดนึง
ครับผม
มี book service ด้วย ถูกต้องนะ โอ้โหสมุดรับประกัน นะครับ อ๋อนี่ชื่อตรงเจ้าของด้วยนะ
ถูกต้อง
สุดยอดเลยนะ เพื่อนๆนะครับ cockpit เล่มทะเบียนขอดูหน่อยเห็นบอกว่ามีกุญแจสองดอกด้วย
ถูกต้อง อันนี้เป็นกุญแจวอลพี่สามารถวอลคุยกันได้
นะฮะ
เสาอากาศครับผม
เอาเปิดดูหน่อย
ฮัลโหลเทสเลย
นี่ตลกอะไรอ่ะนี่รีโมทครับผม
<laughs> ครับผม
นี่ก็เล่นไปเรื่อยนะเราเนี่ย
ครับผม
กุญแจอีกหนึ่งชุดอ๋ออีกอันนึงก็อยู่ที่รถใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
ขอดูนิดนึงฮะ
อันนี้ลำดับที่หนึ่งแล้วพี่
ไหน มันเป็นบริษัทด้วยนะตึ๊ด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 โอเคนะเพื่อนๆนะ
ก็ประกันเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าเหลืออะไร
เอาประกัน
จะ
เดี๋ยวเช็คให้นะว่าเหลืออะไรหรือเปล่านะโอ้ยดีเย็นละไปดูรถกันก่อนดีกว่าปะเดี๋ยวไปห้องเครื่องกัน
ก็
ขอดูฝากระโปรงเลยจ้ะ ดูเสียง สวยงาม พระรามแปดพระรามเก้าภาษีไม่ขาดใช่ไหมเดี๋ยวขอดูนิดนึง ภาษีหกเจ็ดนะครับ พอยอนะ นะครับ ปลายปีกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ คานหน้าเดิมนะเพื่อนๆนะ สติกเกอร์นี่อยู่ครบเลยนะบอกเลยว่าคันในห้องเครื่องสวยมากนะครับคำว่าน็อตไม่มีขยับเนี่ย น่าจะใช้คันนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ใช้ครับคุณอาเขารักรถนะครับแล้วก็มีรถหลายคันนะครับเพราะสภาพนี่บอกเลยว่าหายากมากๆดูฝาเครื่องเลยเพื่อนๆนี่ผมยังไม่ได้ทำเลยเลยนะ มาหมาดๆเนี่ยนะยังไม่ได้ล้างด้วยแล้วไม่ได้เช็ดด้วยยังไม่ได้ลงแว็กอะไรเลยนะครับ ถ้าล้างแล้วเคลือบจะปิ๊งขนาดไหนเพื่อนๆแผ่นเพจเห็นไหมจ๊ะที่รักนี่ สวยอะนะครับยันฝากระโปรงด้วย โอ้โหสวยจริง มา ขอมาโยนถอนสักรอบดีกว่าว่า เอ สามสิบสอง เราเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนนะครับ Nissan Cefiro คันนี้นะครับ เอ สามสิบสอง เราบอกเลยเพื่อนๆนะแต่งได้หลายสไตล์มากๆนะครับนะครับคันนี้สามารถแต่งเป็น วี ไอ พี ได้นะสไตล์แบบญี่ปุ่นนะ
ครับ
สวยๆเลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กสิบเก้า ยี่สิบเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะครับ part นี่ตั้งแต่ยูราส วี ไอ พี นะครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่จำได้ว่าคลับดังๆเนี่ยน่าจะเป็น วี ไอ พี ครับ
ครับ
นะครับไทยแลนด์นะครับบอกเลยว่าสำนักแต่งที่หลายๆค่ายเนี่ยก็เยอะแยะมากมายสวยๆนั่นเลยครับนะครับล้อแม็กโหลดเตี้ยโหลดแป๊ก วี ไอ พี จัดจ๋าล้อออฟลึกๆเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสามารถทำได้นะพี่พีก็มีล้อแม็กให้เลือกอีกต้องเยอะนะครับที่ร้านนะครับก็ลองเลือกชมดู นะครับเราก็มีอีกหลายแบบหลายสไตล์เนี่ยให้เลือกเป็นอย่างมากมายเลยเนาะโอเคนะชอบแบบไหนก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมาแล้วจ้ะ มาแล้วจ๋า Nissan Cefiro เพื่อนๆ เอ สามสิบสอง นะ วี ไอ พี จ๋าๆนะ ปี สองพัน มือเดียวป้ายแดงขอนั่งได้ไหม อยากรู้ feel ความนิ่มนวลนะครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวมาบอกราคากัน
จัดไป
เดี๋ยวขอขาเป็ดก่อน
ขาไก่ครับผม
ขากลับครับ จับมือหน่อย
ชื้อ
ขอโบกหน่อย
ซ้ายเลยครับซ้ายเลยครับ
ไม่ใช่ คันนี้บอกเลยว่า ขอเป็นผู้บริคุณอีกหนึ่งวันนะ ขอนั่งสักนิดหนึ่งนะฮะโอ้ดูกรประตูสิ โอ้โห
ทั้งหลังทั้งหน้าเลยนะ
ข้างหลังนะฮะ โอ้โหขอที
ตายแล้ว
เปิด อืออะไรมันจะไพเราะเพราะพริ้งนะฮะ มืดแล้วนะฮะขอสักนิดหนึ่งนะครับมาดูกัน แอร์ดิจิตอลของน้องโด้วันนี้อากาศร้อนนะนี่แอร์ระบบพาตอนนี้ครับเนี่ย โอ้โหแรงจัดเลยนะฮะ เอ บี เอส Airbag ถ้าจะไม่เห็นละอ่ะไม่เป็นไร เราก็ไปแบบ วี ไอ พี กัน มืดๆหน่อยนะแต่ก็ได้ feel แบบ วี ไอ พี นะ ขอหนึ่งรอบขอหนึ่งรอบ
ลืมถ่ายเสาอากาศให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูเลย
เดี๋ยวตอนจอดก็ได้ครับเดี๋ยวเราขาเป็ดก็ได้
นั่น
ครับครับ
<laughs> โดงงอะขาเป็ดขาไก่อะไรอะเล่นอะไรกันสองคนอะ อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยโดยรวมใช้ได้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นซ้ายขวาตกหลุมเบรกหน้าหลังขึ้นนงขึ้นเนินไม่มีไก่
ปุ๊บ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 
แล้วก็ไม่มีหนู
ดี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 
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณซาวด้วยนะครับ เอ๊ะ Apple นี่เขาทำซาวนี้มาด้วยนะครับ ได้อยู่นะ
ครับผม
โอ้โหน้องเอ็กซ์
ครับพี่
ผู้บริคุณชัดๆสุดยอดจริงๆนะฮะ
ดีเยี่ยม
อ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะครับเป็นหนึ่งรอบที่ถือว่าโอเคนะนิ่มนวลเพื่อนๆบอกเลยว่าคันนี้ ไม่ควรพลาดหนึ่งในพันจริงๆนะฮะในพันนี่ไม่ใช่อะไรเขาแกงนะหนึ่งในพันนี่คือหายากนะครับมืดแล้วนะฮะ
อืม
แต่โดยรวมจุดสำคัญก็น่าจะเห็นกันไปครบแล้วเนาะโอเคพอเราทำน้องโดครับ
ใช่
แอร์เย็นเจี๊ยบเป็นหนึ่งรอบที่
สวยงาม
แต่ถ้ากลางวันน่าจะสวยกว่านี้นะ ผมเพิ่มพวกคอนโซลคอนโซลแต่น่าจะเห็นได้เพราะเรารีวิวกลางวันไปแล้วเมื่อกี้นะครับ รีวิวกันจนดึกดื่นมืดค่ำ ขยันกันจริงๆ อ่ะโอ้โหลืมที่ลืมบอกไป น้องโดบอกว่าขอโชว์หน่อย ขอโชว์หน่อย
โอ้
นี่ครับผม นี่
Amazing Thailand Jingle
เปิดเครื่องเสียงนะครับวิทยุซีดีก็ยังสามารถใช้งานได้เลยนะปิดเลยจ้า นี่ฮะ ดีดนิ้ว โอเคขอบคุณมากๆดูท้ายเดี๋ยวน้องเอ็กซ์
ครับผม
มันช่างสวยงามจริงนะพี่บอกเลยว่า ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร แม่มันช่าง งดงามเสียนี่กระไรกันเลยทีเดียวเชียวคันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะ
เอฟ ซี น่าจะรอมานานแล้วพี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม
โอ้โหตุ้ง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 
แล้วคันนี้ถ้าเอาไปแต่งแบบที่พี่บอกเนาะเป็นแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เรามีล้อแม็กให้เลือกด้วยน้องเอ็กซ์นะครับอย่างที่เราขึ้นรีวิวไปแล้วนะฮะ
ครับผม จ้ะ
คืออีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนี่เรามีล้อแม็กยี่สิบ นะครับสิบเก้า สิบแปดนะครับ วี ไอ พี ให้เลือกอย่างล้นหลามเลยนะครับหรือชอบแบบเดิมนะครับชอบแบบเก็บแบบคลาสสิกแบบนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับชอบล้อแต่งก็มาให้พี่พีเลือกให้ได้ไม่มีปัญหาครับก่อนสงกรานต์ละอีกสองวัน
มากๆต้อง ครับผม ต้อง ได้ครับ เท่านั้นเท่านั้น
นะครับพฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์นะครับวันนี้ก็ไหลไปอีกสี่ห้าคันนะเพื่อนๆต้องรีบแล้วนะ
ครับผม ต้องเร็วจริง
เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเขานะ
ครับผม
นะครับหารถไปเที่ยวสงกรานต์กันนะวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะโหนี่งานเยอะมากๆเลยนะฮะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ครับพี่ ครับผม ฝากด้วยครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องผมชื่อพีพีต้องคาดู channel ได้ในแฟนเพจเฟซบุ๊กยูทูบชื่อเดียวเลยพี่
สุดยอดเลยนะ
โอเคครับ
เกือบห้าหมื่นแล้ว
ถูกต้อง
มีแจกของเหมือนเดิมนะครับพูดทุกคลิปเลยนะครับนะครับไม่ลืมไม่ลืมนะครับโอเควันนี้เราสองคนขอตัวแพะไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม จ้ะ แอะลาไปก่อนไปเลยครับผม